ฟังเทศมหาชาติการทศพร นะผู้ใดบูชากันทศพรผู้นั้นก็ได้รับทรัพย์สมบัติ ดังปรารถนา นะ ถ้าเป็นสตรี ก็จะได้สามีเป็นที่ชื่อเป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจ ถ้าเป็นบุรุษก็จะได้ภรรยาเป็นที่ต้องประสงค์อีกเช่นกันนะครับนี่นะอานิสงส์ว่านั้น นะ จะได้บุตรหญิงชายเป็นคนว่านอนสอนง่ายมีรูปกายงดงามมีความประพฤติดีกิริยาเรียบร้อยทุกประการ นะนี่นะการที่หนึ่งกันทศพร นะ19พระคาถา นะ19พระคาถาการที่สองกันหิมพานต์ นะ137พระคาถา นะ อานิสงส์ของ ผู้ใดบูชากันหิมพานต์ นะย่อมได้สิ่งปรารถนาทุกประการ ขั้นวายชน นะตายแล้วได้ไปบังเกิด ในสุคติโลกสวรรค์สุคติ ในสุคติโลกสวรรค์เสวยสมบัติอันมโหฬาร นะมีบริวารแวดล้อมบำรุงบำเรออยู่เป็นนิจ ฟังเทศมหาชาติการทศพร นะผู้ใดบูชากันทศพรผู้นั้นก็ได้รับทรัพย์สมบัติ ดังปรารถนา นะ ถ้าเป็นสตรี ก็จะได้สามีเป็นที่ชื่อเป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจ ถ้าเป็นบุรุษก็จะได้ภรรยาเป็นที่ต้องประสงค์อีกเช่นกันนะครับนี่นะอานิสงส์ว่านั้น นะ จะได้บุตรหญิงชายเป็นคนว่านอนสอนง่ายมีรูปกายงดงามมีความประพฤติดีกิริยาเรียบร้อยทุกประการ นะนี่นะการที่หนึ่งกันทศพร นะ19พระคาถา นะ19พระคาถาการที่สองกันหิมพานต์ นะ137พระคาถา นะ อานิสงส์ของ ผู้ใดบูชากันหิมพานต์ นะย่อมได้สิ่งปรารถนาทุกประการ ขั้นวายชน นะตายแล้วได้ไปบังเกิด ในสุคติโลกสวรรค์สุคติ ในสุคติโลกสวรรค์เสวยสมบัติอันมโหฬาร นะมีบริวารแวดล้อมบำรุงบำเรออยู่เป็นนิจ